สวัสดีครับ วันนี้คิดถึงบ้านนา Channel นะครับ จะพาไป แอ่ว สวนทุเรียนเวียงเชียงรุ้งนะครับ ตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ เส้นทางนี้นะครับ เดินทางมาจาก เมืองเชียงรายเนาะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับเนาะตัวอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ วิ่งเส้นทางเส้นนี้ถ้าจะไปแอ่วนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะ แนะนำเส้นทางเข้าเนาะ โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลายามเช้าครับโอ้โหดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ผม ตอนนี้นะครับ กำลังจะถึง ทางเข้าเนาะ สังเกตง่ายครับ มี ทวียนต์เนาะแล้วก็ หน่วยฐานพัฒนาเคลื่อนที่นพค35นะครับ เราจะเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยนะครับ เข้าบ้านน้ำตกพัฒนานะครับ ง่ายๆครับ จะไม่ง่ายเลยนะครับนี่ข้างธกสครับธนาคารธกสเพื่อการเกษตรนะครับเวียงเชียงรุ้งนะครับ นี่นะครับ ป้ายนี่นะครับ เข้าเส้นนี้เลยนะครับ นี่ครับ เข้าเส้นนี้นะครับ บ้านน้ำตกพัฒนาเนาะตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากเส้นนี้เราขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 5 กิโล ประมาณ 5-6 กิโลครับเข้าไปนะครับ ก็จะถึงสวนทุเรียนนั่นนะครับ เดี๋ยว เราไปชมกันเลยนะครับ ครับผมนี่นะครับ ถ้ามาถึงแยกแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆนี่เป็นวัดนะครับ บ้านโต๊ะพัฒนานะครับตรงไปนะครับสามแยกนี่ตรงไปนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติเนาะ นี่นะครับเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เส้นทางธรรมชาติสวยงามมากครับ สองข้างทางนะครับมีหมอก มาเที่ยวช่วงนี้สวยงามครับ ครับไปอีกนิดนะครับใกล้จะถึงนะครับ ไร่ทุเรียน สวนทุเรียนไร่แสงอรุณนี่นะครับ ชื่อเป็นชื่อสวนแสงอรุณนะครับเวียงเชียงรุ้งนะครับทุเรียน บรรยากาศข้างทางสวยงามครับเข้ากำลังเขียวครับผม สำหรับท่านที่ชอบแอ่วสวนแอ่วธรรมชาติครับ แอ่วได้ครับสวนทุเรียนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวใกล้ถึง จะใกล้ถึงแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ไร่แสงอรุณนะครับ เจ๊แมวเนาะโอเคเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวข้างในกันเลยนะครับ ไป เป็นว่า ทุเรียนหมดแล้วแต่ยังมีข้างต้นนี้นะครับในบรรยากาศในร้านนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเอวข้างในก่อนเนาะ โอเค ขออนุญาตนะครับวันนี้มาเจ้าขนาดเลยนะครับ ในร้านเป็นมีพันก้าไม้ พันก้าไม้พันทุเรียนนะครับ นี่นะครับมาเดินข้ามสะพานนี้เลย เอาไปเที่ยวกันเลยนะครับ ในสวนร่มรื่นนี้นะครับ นี่นะครับ สวนเป็นร่มรื่นดีขนาดเลย อยู่ไหนเนาะต้นทุเรียน <laughs> มีเงาะครับเป็นไร่สวนผสมนะครับ โอ้โห เป็นดอยเลยนะครับข้างบนนี้นะครับเห็นก็ครับ นี่ต้นแรกนะครับ เดินขึ้นดอยนะฮะ ต้นแรกนี่ต้นน้อยยังนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนเลยนะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับ พามาชมต้นทุเรียนนะครับ <laughs> ลูกเปิดเก็บไปหมดแล้วนะครับแต่ยังมีข้างอยู่เนาะ เพราะว่าถามเจ้าของเมื่อกี้นะครับต้นใหญ่มากเลยนะครับ ไร่แสงอรุณตอนนี้นะครับทุเรียนของจังหวัดเชียงรายนะครับน่าจะเป็นเจ้าแรกเนาะ เจ้าแรกที่มีประสบความสำเร็จในการปลูกผลไม้ต่างถิ่นนะครับ อเมริกาสวน นี่ ครับท่านผู้ชมครับ FC ครับ มาครั้งนี้ มาช้าแต่ไม่ผิดหวังนะครับ ดูครับ ทุเรียนครับโห เต็มต้นเลยนะครับต้นอื่นไม่เก็บไปหมดเลยนะครับ ยังมีหลงเหลือให้ พี่น้องชาวเชียงรายหรือว่านักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป ชมกันอยู่นะครับ ดูครับ โอ้ลูกสวยขนาดครับ แต่ที่เป็นมัดเจือกฟางไว้นี่น่าจะเป็นการจองเนาะ เป็นการจองไว้หมดแล้วดกมากเลยครับดู เอา ป้นนะครับ ป้นปูนก็มีนะครับ สวนทุเรียนเวียงเชียงรุ้งนะครับ มาช่วงนี้ วันที่2นะครับเราไทยวันนี้วันที่2กันยานะครับยังมี หน่วย ให้ได้ชมอยู่นะครับ เป็นรอยนิดนึงนะครับ <laughs> นี่นะครับโอ้โห วันนี้ถือว่ามาบัเสียเที่ยวนะครับ มีเยอะอยู่ครับ ไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวนะครับเป็นสวนใหญ่มาก โอ้โหนี่ลูกใหญ่มากนะครับ อันนี้ ลูกใหญ่มากเลย นี่ครับ ดูฝ่ามือครับแก่นใหญ่ขนาดเลย มีคนจ่อใช่เจือกกล้วยมัดไว้นะครับ โอ้ ยังมีให้เห็นนะครับ ยังมาเที่ยวชมกันได้นะครับ มาถ่ายรูปมาเที่ยวชมกันได้อยู่เลย ต้นจะมีข้างต้นปุ้นครับ มีทุกต้นครับลูก นี่นะครับโอ้ แกนหลวงขนาดเลยครับแกนใหญ่มาก แกนใหญ่มาก แนะนำให้เอายากันยุงมาด้วยนะครับ เป็นดอยนะครับเนาะ โอ้ นี่นะครับ เป็นสวน เดี๋ยวผมพาไปดูตัวนู้นเนาะมันจะมีลูกก็ นี่ครับเป็นเทอมดอยแบบนี้นะครับ นี่ปลา ครอบครัวแมวได้นะครับ เหนื่อยหน่อย แต่คุ้มค่าครับสำหรับทุเรียน มีทุกต้นครับ ลูก แต่บดกเนาะเพราะว่าเป็นเก็บไปแล้วครับก่อนหน้านี้เก็บขายไปละ บรรยากาศดีครับ สวนทุเรียน เวียงเชียงรุ้งครับไร่แสงอรุณเนาะ โอ้ต้นใหญ่ครับ แต่ลูก เจ้าของเก็บไปหมดแล้วนะครับ <laughs> ยังมีข้างเก้าอยู่เนาะได้ชม ได้ดูก่อนนะครับ เจ้าของสวนเป็นมีวิธี ปลูกนะครับวิธีดูแลรักษาต้นเพื่อให้ออกลูก มาปรึกษาได้ครับผม กว้างครับ ครับมีให้ดูอยู่นะครับ ครับผมวันนี้คิดถึงบ้านนา Channel เนาะ ได้พามาชม สวนทุเรียนนะครับ บรรยากาศสวยงามครับผม เดินลงไปข้างล่างก่อน เก็บมาช้านะครับ <laughs> เก็บทุเรียนไปหมดแล้วแต่ยังมีลูกให้เห็นอยู่นะครับ นี่ครับยังมีให้ชมอยู่นะครับ ครับผม บรรยากาศสวยงามครับ โอเค ยังมีสวนนี้เป็นยังมีต้นนี้ครับ ดกๆเนาะให้ดูเนาะครับ นี่ ต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับ โอเค ต่อไป ไปลงใกล้ๆก่อนจะกลับกันเลยนะครับ นี่นะครับต้นน้อยไปกระปุกสำรองไว้ แต่มะฮูยังมีขายก็ หน่วยมันเนาะ นี่นะครับ ดกมากครับ ยังบ่สุกเลยนะครับ ถือว่าเป็นทุเรียนทางเหนือ เกรดดีมากครับ ครับผมนี่ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เป็นมีก้าทุเรียนให้ขายด้วยนะครับเนาะ พันธุ์นี้ครับพันธุ์มูซันคิงเนี่ยเนาะ ก้าจะได้ครับป่อ150นะครับให้ FC ท่านใดว่างก็มาเที่ยวมาซื้อก้าไปปลูกได้นะครับลองปลูกพอ นะครับ ครับ ครับผม ไร่ทุเรียนแสงอรุณเชียงรุ้งนะครับ วันนี้ คิดถึงบ้านนา Channel ขออนุญาต จบคลิป การเที่ยวสวนทุเรียนเวียงเชียงรุ้งมาเพียงเท่านี้นะครับให้ดูก้าทุเรียนเล็กๆสวยๆนะครับ อย่าได้ลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ